มาดูในอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะ ทางด้านอบจ.จังหวัดยะลาค่ะ เปิดโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะคะ อันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อร่วมกันดูแลแล้วก็บำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบานังสตา อำเภอบานังสตา จังหวัดยะลานะคะ ดร.ระเด่น สมาแอ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาค่ะ ก็ได้เป็นประธานเปิดโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรุ่นที่สอง อำเภอบานังสตา อำเภอทานโต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะโดยได้รับเกียรติจากวิทยากรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลามาให้ความรู้ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาได้เข้ามามีส่วนร่วมสนองพระราชดำริ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยสมัครเป็นสมาชิกฐานทรัพยากรท้องถิ่น ซึ่งเป็นโครงการที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสืบสานพระราชพระราชปณิธานในการอนุรักษ์ทรัพยากรของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชของประเทศไทยนั่นเองค่ะ